ที่เรียกว่าเป็น Super Artificial Intelligence นะคะที่เชื่อว่าฉลาดมากล้ำมาก
ครับ ครับ
พระเจ้าที่แท้จริง นี่คือสิ่งที่จะมา control มนุษย์นะคะ
เขาคาดการณ์กันไว้ว่าไม่น่าเกิน5ปี
ค่ะ 5 ปี
ใช่ครับ
นี่คือ 2025 แปลว่าภายใน 2030
ใช่ครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมมีโมเดลหนึ่งที่รู้สูตรพันธะทางเคมีคุณสามารถสร้างพันธะเคมีใหม่ๆเกิดขึ้นและถ้าคุณเปลี่ยนแค่จาก1เป็น0สลับกันก็ได้หรือเปลี่ยนจากบวกเป็นลบ คุณจะสามารถมีไวรัสคุณจะสามารถมีสารเสพติดคุณจะสามารถมีอะไรที่มันไม่สมควรออกมามีครับจากโมเดลเดียวกันได้ไหมครับใช่ไหม
สิ่งที่มันอาจจะเคยสูญพันธุ์ไปแล้ว หรือสิ่งที่โลกไม่สามารถจะจินตนาการว่าจะมีได้แล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นได้
มันเกิดขึ้นแล้วแซม อัลต์แมนพูดว่าสำหรับเขาว่า AGI ที่จะเกิดขึ้นนะครับจะเกิดขึ้นสมมติว่าถ้าเกิด ChatGPT 8 อันนี้เขาสมมุติเฉยๆนะครับ เป็นโมเดล AI ที่ไปคิดค้นกฎหรือว่าไป break through ในเรื่องของ quantum physics quantum computer ขึ้นมา
ค่ะ
นั่นน่ะจะเป็นจุดที่ว่าเรามี AGI จริงๆอย่างเงี้ย
ที่เรียกว่าเป็น Super Artificial Intelligence นะคะที่เชื่อว่าฉลาดมากล้ำมาก
ครับ ครับ
พระเจ้าที่แท้จริง นี่คือสิ่งที่จะมา control มนุษย์นะคะ ใน insight ของวงการเนี่ยนะคะ จะสำเร็จเมื่อไหร่ และที่ว่าฉลาดล้ำเป็นพระเจ้าเนี่ยขนาดไหน
ใช้คำว่าฉลาดล้ำขนาดไหนอาจจะยังไม่ถึงขั้นพระเจ้านะคำว่าพระเจ้าอาจจะเป็นการแบบเปรียบเปรยว่าเขาฉลาดมากแต่ว่า
ค่ะ เปรียบเปรย ค่ะ
ตอนเนี้ยถ้าตามข้อมูลนะครับ มีบางบริษัท ที่เขาอ้างว่าเขาทำได้สำเร็จแล้ว มันมาถึงจุดนั้นแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าสาเหตุที่ยังปล่อยออกมาไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของ safety reason ถูกต้องไหมครับคือสิ่งที่ตอนแรกที่เกิดขึ้นนะครับ มนุษย์เริ่มจากการที่ว่าคุณตั้งธงว่าคุณจะทำ AI ให้ฉลาดที่สุด และคุณเข้าไปกำกับดูแลมัน ซึ่งอันเนี้ยคือปัญหาอยู่เพราะตอนนี้เขาเริ่มมีการออกแบบเพราะว่า AI Constitution มาละ เขาก็เลยจะบอกว่าการพัฒนา AI ตอนนี้คุณต้องเริ่มจากว่าการทำให้
ค่ะ
AI มันปลอดภัยก่อน
ถึงขั้นต้องมีรัฐธรรมนูญ AI
ใช่ครับ แล้วค่อยพัฒนาต่อไปแต่ล่าสุดก็คือมี
ค่ะ
research ออกมาบอกว่ามีบางบริษัทที่เขาทำได้แล้ว AGI เอยหรือว่า Super Intelligence เอยแต่ว่าตอนนี้เขาต้องการ keep ความปลอดภัยก่อนลองคิดแบบนี้ดูนะครับไม่ต้องกับถึง Super Intelligence ผมอยากให้เห็นถึงความน่ากลัวของเขา ล่าสุดอะมันมีคนที่ได้รางวัล Nobel Prize จากการที่คิดค้น AI ในการเอามาพิสูจน์ในการทำยาใหม่ๆ ดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาได้ Nobel Prize นะครับเขาสามารถเอาเรื่องของยีนโปรตีนร่างกายมนุษย์สอน AI แล้วให้ AI ทำยาให้เรา ยาบางตัวที่คุณต้องการทำมาเป็นแบบหลายสิบสิบปีต่อไปคาดว่ายาตัวใหม่ใช้เวลาพัฒนาประมาณ 30 วัน ทำได้
ค่ะ
มันเป็นขนาดนั้นแล้วเราอยู่ในยุคที่ว่า AI จะคิดค้นได้ว้าวมันฟังดูว้าวแต่ คิดกลับกันดูครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมมีโมเดลโมเดลหนึ่งที่รู้สูตรพันธะทางเคมี ซึ่งไม่ได้เป็นโมเดลที่หายากนะครับ ถ้าคุณเป็นนักวิจัยทำงานด้านนี้คุณมีอยู่แล้ว คุณสามารถสร้างพันธะเคมีใหม่ๆเกิดขึ้น ถูกไหมครับ และถ้าคุณเปลี่ยนแค่จาก 1 เป็น 0 สลับกันก็ได้ หรือเปลี่ยนจากบวกเป็นลบ คุณจะสามารถมีไวรัส คุณจะสามารถมีสารเสพติด คุณจะสามารถมีอะไรที่มันไม่สมควรออกมามีครับ จากโมเดลเดียวกันได้นะครับ อันนี้แค่โมเดลเล็กๆนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดคุณมี AI ที่บอกว่าเป็น Super Intelligence ออกมาครับ คุณสามารถล่าสุดมีข่าวมาแล้วว่ามีการเอา AI เข้าไปทำไวรัส แล้วไวรัสนี้เป็นไวรัสที่เวลามันเข้าไปในคอมพิวเตอร์ มันเปลี่ยนพฤติกรรมเองเพื่อไม่ให้แอนตี้ไวรัสจับมันได้ เพราะมันเป็น AI มันเป็นไวรัส คุณใช้
ค่ะ
AI เขียนไวรัส คุณใช้
ค่ะ
AI เขียนโค้ด คุณใช้ AI ไป hacking
ค่ะ
แล้วประเทศที่มีการเชื่อมทุกอย่างด้วยดิจิทัล เชื่อมทุกอย่างที่ automation นะถ้า AI เข้าไปทีเดียวปุ๊บถล่มเสร็จปุ๊บอะเหมือนล่าสุดมีข่าวแต่นั้นไม่ใช่ AI แต่เป็นการถูก attack ด้วยไซเบอร์สนามบินใช่ไหมครับ
ค่ะ
โห เกิดปัญหาขึ้นแล้วถ้าเกิดการเอา AI พวกนี้ไปแฮ็กไปสร้างไวรัสเข้าไปที่ การประปาของต่างประเทศแล้วบอกว่า บวกคลอรีนในน้ำเพิ่ม 30%สิแล้วคนประเทศเขากินน้ำก๊อก เกิดอะไรขึ้นครับ จะไปเกิดขึ้นถ้าเขาไปแฮ็กระบบบางอย่างที่ มันควรมีค่าไม่เกินแล้วมันก็ทำให้มันเกิดวันนี้เกิดขึ้นนะครับยังไม่พูดถึงอาวุธชีวภาพแฮ็กนู่นแฮ็กนี่เขาเลยต้อง
ค่ะ
keep พวกนี้ให้เยอะก่อน แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่ยังเป็นข้อจำกัดที่ผมบอกว่ามันอยู่ที่ GPU เขามีการใช้ในจำนวนในห้องแลบในการ test
ค่ะ
ว่ามันทำได้แล้ว แต่ก็มาอยู่ที่ว่า แล้วนิยามครับ นิยามของ Super Intelligence คืออะไร โอเคไหมซึ่งมันก็แล้วแต่คนแต่ สำหรับผมนะครับ AI จะฉลาด ฉลาดที่แท้จริงคือจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สมมุติว่าคุณย้อนกลับไปหลายร้อยปีที่แล้ว แล้วเราตอนที่เราไปค้นพบที่ตอน Apple ตกมา แล้วเขาก็คิดค้นกฎแรงโน้มถ่วงของโลกได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ย้อนกลับไปณวันนั้น ถ้าย้อนกลับไปวันนั้น แล้ววันนั้นมี ChatGPT แต่โลกยังไม่เคยมีกฎ แรงโน้มถ่วงที่ว่าตอน Apple ตกมา
ค่ะ
แล้วผมไปนั่งอยู่ใต้ต้น Apple แล้วอยู่ดี Apple มันตกลงมาโดนหัวผมเนี่ย แล้วผมไปถาม ChatGPT สมมุติมันก็บอกโอเค Apple ตก ก็คือ Apple ตก มันไม่ได้มีกฎอะไร เพราะมันมีความรู้แค่นั้น แต่ถ้าเกิด Super Intelligence มา แล้วมันไปคิดค้นกฎของฟิสิกส์ใหม่ๆได้ ที่โลกไม่เคยมีนะ
ค่ะ
ทุกวันนี้มันคือการเอามา mix and match ถูกต้องไหมครับเอานั้นมาประกอบกันพัฒนารวมกันไปรวมกันมา
ค่ะ ใช่
แต่ถ้าเกิดมันคิดค้นสิ่งที่ไม่เคยมีการคิดค้นมาก่อนได้ มันคิดค้นในกฎที่โลกไม่รู้ว่ามันสมมตินะครับตอนเรามีกฎฟิสิกส์ข้อที่ 4ขึ้นมาสมมติอะที่โลกไม่เคยมีแต่ถูกคิดค้นด้วย
ค่ะ
AI อะนั่นอะคือ super intelligent จริงๆแซม อัลต์แมนพูดว่าสำหรับเขาอะ AGI ที่จะเกิดขึ้นนะครับ จะเกิดขึ้นสมมติว่าถ้าเกิด Chat GPT 8 อันนี้เขาสมมุติเฉยๆนะครับ เป็นโมเดล AI ที่ไปคิดค้นกฎหรือว่าไป break through ในเรื่องของ quantum physics quantum computer ขึ้นมา
ค่ะ
นั่นน่ะจะเป็นจุดที่ว่าเรามี AGI จริง ๆ อย่างเงี้ยครับ
ค่ะโอ้นี่คือสิ่งที่เรากำลังจะได้เห็นในโลกอนาคตนะคะเป็นสิ่งที่
ค่ะค่ะอืม
ไม่แน่ใจว่ามันจะช้าเร็วแค่ไหนนะเพียงแต่ว่าคือถ้าเกิดขึ้นเนี่ยมันเปลี่ยนโลกเลยจริงๆนะคะที่คุณซันนี่บอกว่าไม่ใช่เพียงแค่การ
อืม
mix and match จาก
อืม
Data หรือข้อมูลเดิมที่มีอยู่เหมือนกับที่พวกที่เป็นแชทบอทนะคะหรือว่า
อืม
ChatGPT ทำอยู่ปัจจุบันนะคะมันคิดมันวิเคราะห์และมันกำลังจะสร้างสิ่งใหม่หรือว่าทฤษฎีใหม่ๆขึ้นมา
อืม อืม ผมเป็นอะไรจะเล่าให้ฟังครับ ทั้งหมดที่พูดให้ฟังเนี่ยน่าเขาคาดการณ์กันไว้ว่าไม่น่าเกิน5
ค่ะ
ปี
5 ปี
ใช่ครับ
นี่คือ 2025 แปลว่าภายใน 2030
ใช่ครับ ปี 2030 จะเป็นปีที่ผมคิดว่า เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษย์เลยครับ ปี 2030 เราจะมี breakthrough ใหม่ๆ เราจะมีนวัตกรรมใหม่ๆ เราจะมียาที่เคยเห็นที่เขา ไปตรวจ DNA ลูกไหมครับ ว่าแล้วก็ส่งไปแล้วเขาจะดูว่าลูกของคุณเก่งด้านไหนไม่เก่งด้านไหน
ค่ะ ค่ะ
อีก 5 ปีข้างหน้า ทุกคนจะมีการ swab DNA เก็บเอาไว้ แล้วผมไม่สบายผมสามารถไปที่โรงพยาบาลแล้วผมบอกว่าอ๋อผมไม่สบายครับเพราะอ๋อคุณซันนี่ไม่สบาย ขอดูยีนคุณซันนี่ก่อนโอเคคุณซันนี่เอายาแก้ปวดตัวยาแก้ปวดที่ สร้างมาจากเครื่อง 3D printing อย่างที่ base ข้อมูลตาม DNA ของคุณซันนี่ มันจะไม่มีว่ายาตัวเดียวกันทั้งโลกต้องกินพร้อมกัน มันจะเป็น personalized made print ณตอนนั้นเลย only for you อีก 5 ปีข้างหน้าจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเราจะมีหุ่นยนต์เราจะมีรถ autonomous มาขับให้คุณ มันจะมีสิ่งที่ว่าคุณหิวข้าว
ค่ะ
คุณกดคุณเขาสามารถปริ้นเบอร์เกอร์คุณมาให้ เรามี lab grown meat แล้ว ถ้าคุณไปสิงคโปร์ครับ
ค่ะ
มีเนื้อไก่ที่เกิดจากการเอาเซลล์ไก่ไปไว้ในห้องแลบแล้วเกิดเป็นเนื้อไก่เลย
ค่ะ
มันมีเรื่องของพัฒนาอีก 5 ปีข้างหน้าคุณจะเห็นแมมมอสเดินเล่นอยู่ จริงๆมันมาปีหน้านะครับ เห็นไหม
สิ่งที่มันอาจจะเคยสูญพันธุ์ไปแล้วหรือสิ่งที่โลกไม่สามารถจะจินตนาการว่าจะมีได้แล้วทุกอย่างเกิดขึ้นได้
มันเกิดขึ้นแล้วล่าสุดเขามีการเอาไปเก็บยีนมาแล้วไปเอา AI เข้าไปช่วยแล้วก็ทำไอตัวหมาป่าออกมาเป็น
ค่ะ
Grey Wolf แล้วก็ให้หมาป่าอุ้มบุญแล้วก็เอายีน DNA เข้าไปนี่คือหมาป่าที่สูญพันธุ์ไปเมื่อ 10,000 ปีที่แล้วตอนนี้วิ่งเล่นอยู่3ตัวเขาไปเก็บยีนของแมมมอสมา
ค่ะ
แล้วเขาเอาบริษัทนี้น่าสนใจมากนะชื่อ Colossal Biotech นะครับเขามีการไปเก็บยีนของแมมมอสมาแล้วก็เก็บได้มา 70% แล้วก็เอา
ค่ะ
AI เข้าไปช่วย fill in ที่เหลือให้ครบตามที่ต้องการได้ยีนมาแล้วและเอายีนของแมมมอสเข้าไป adapt แต่ถ้าเอาไปใส่ในช้างอ่ะช้างต้องใช้เวลาประมาณ20กว่าเดือนในการ
ค่ะ
อุ้มครรภ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เขาเอาไปใส่ในหนูก่อนเพราะหนูใช้เวลาแค่6เดือน search ในเน็ตเดี๋ยวขึ้นภาพ insert ให้ดูครับนี่คือหนูที่มีการเอายีนของแมมมอสเข้าไปพัฒนาใส่อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าปีหน้าคุณเตรียมเห็นเลยแล้วเห็นไม่เท่าไหร่นะครับเขาจะมีช้างที่มียีนของแมมมอสที่เกิดขึ้นมาจากครรภ์เทียม
ค่ะ
ฟังดีนะครับครรภ์เทียม ไม่ได้ให้ช้างอีกสายพันธุ์หนึ่งอุ้มบุญให้นะครับ
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่จะมาปีหน้า
อย่างเช่นว่าคือ แมมมอสเนี่ยนะคะคือมีประโยชน์กับระบบนิเวศยังไงคือการสร้างสรรค์สิ่งที่อาจจะเคยสูญพันธุ์ไปแล้วบนโลกขึ้นมาซึ่งก็อยู่ตามวิวัฒนาการแต่เอากลับมาใหม่เนี่ยมันมีประโยชน์กับโลกยังไงคะแล้วคือสิ่งที่มันเป็นพัฒนาการเหล่านี้เนี่ยคุณซันนี่ช่วยอธิบายให้พวกเราฟังหน่อยว่า
ครับ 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 โอเค
คือไม่ใช่เพียงแค่ตื่นเต้นหรือมันเป็นหนังไซไฟเอ๊ะมันทำอะไรให้กับโลกแล้ว
โอเคคืออย่างนี้ครับการที่เราสามารถเข้าไป ไปพัฒนาสายพันธุ์หรือทำให้เขาสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะสามารถเข้าไปทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นนะครับทำให้เขามีชีวิตอายุที่ดีขึ้นได้
ค่ะ
เช่น ถ้าเกิดช้างกลุ่มนี้ เขาต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิบ่อยๆ
ค่ะ
การที่เขามีขนที่หนาขึ้นอุ่นขึ้น ทำให้เขาคิดเมนเทนของร่างกายได้ดีขึ้นไหม
ค่ะ
ถูกไหมแต่พูดจริงๆมันก็มีสองด้านครับด้านหนึ่งบอกว่าคุณไม่ควรไปยุ่ง กับธรรมชาติ
ค่ะ
สุดท้ายสัตว์ต้องมีการ mutation ต้องมีการพัฒนากฎของเขาถูกต้องไหมครับว่าเขาจะพัฒนาตัวเองได้กับอีกสิ่งหนึ่งเขาก็บางสิ่งบางอย่างมันสูญพันธุ์จากการล่า ของมนุษย์ครับ
ไม่ได้หมดไปตามธรรมชาติ
เช่นหมาป่าที่เขาก็จะฟื้นชีพเข้ามาเพิ่มนะครับมันจะมียุคหนึ่งที่ว่ามนุษย์อ่ะต้องการเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะสมัยก่อนนู่นเลยครับ
ค่ะ
แล้วหมาป่าพวกนี้มันมาล่าแล้วทำให้ มากินสัตว์เลี้ยงเขากินแพะกินแกะกินแพะของเขาไปเลยเกิดแคมเปญว่าแบบเปิดการไล่ล่าเลย ไล่ล่าจนทำให้เขาสูญพันธุ์ ยกตัวอย่างเช่นแพนด้า ยกตัวอย่างเช่นปลาบางชนิดที่ต้องเป็นสัตว์สงวน
สัตว์อนุรักษ์สัตว์สงวน ที่จริงๆแล้วเขาก็มีอยู่แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อระบบนิเวศแต่ว่ามันสูญพันธุ์ไปจากมนุษย์
ใช่ใช่ ใช่ครับหรืออาจจะอุบัติเหตุหรือสูญพันธุ์จากการกระทำของมนุษย์นั่นแหละครับ
ค่ะ
นี่คือข้อแรกครับ ข้อ2คือจะมีการเอามาช่วยให้สัตว์ที่มีอยู่แล้วว่ามีวิวัฒนาการที่ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นและการเอามาทำตัดต่อทางด้านพันธุกรรมเนี่ยจะสามารถทำให้เอาไปใช้ต่อไม่ใช่แค่ในสัตว์นะครับเอามาต่อในเรื่องของการวิจัยในการทำยาใหม่ๆ
ค่ะ
เอามาใช้ในพืชใหม่ๆมันก็มาจากเทคโนโลยีเดียวกันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาสามารถ ไปถอด ตัวแอนตี้ไวรัส ที่อยู่ใน ตัวเงินตัวทองคอมมานโดอ่ะเข้าไปศึกษาว่า สัตว์พวกนี้ครับเวลาไปอยู่ในน้ำที่สกปรก หรือไปอยู่กินสัตว์ที่แบบ เขาเสียมาแล้วหรือ whatever อ่ะ ทำไมมันไม่ติดเชื้อแล้วแต่ละตัวนี่คืออายุแบบยืนยาวมากเลยนะพอไปค้นพบว่าสัตว์เนี่ยเขามีเซลล์เขามีระบบแอนตี้ไวรัสที่ช่วยกำจัดจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสามารถไปถอดออกมาพัฒนาแล้วเป็น
ค่ะ
antioxidant ทำให้มนุษย์แบบการติดเชื้อของคุณยาใหม่ของคุณมันก็มา
ค่ะ
adapt ต่อได้ครับถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมสามารถเอาต้นสตรอเบอรี่ มาปลูกที่ขอนแก่นบ้านผมได้เลยโดยที่ไม่ต้องควบคุมอุณหภูมิ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมสามารถเอาข้าวปลูกทีเดียวรดน้ำทีเดียวแล้วไม่ต้องให้ยาฆ่าเชื้อแล้วอ่ะ
ค่ะ
มันก็มาจากเทคโนโลยีเดียวกัน
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ